อย่างที่เจ๊บอกอะเนาะว่าล้านสองทำไมต้องวางตั้งแต่ล้านสองล่ะรายได้เรา เพราะว่าอะไรคะ กว่าคุณจะไปทำป้ายบริษัท กว่าจะถูกใจกว่าจะลงตัวเรื่องฮวงจุ้ยอะไรต่างๆ กว่าจะเตรียมเอกสารสัญญาเช่าเจ้าของบ้านให้จดไม่ให้จดถ่ายรูปอีกกว่าจะติดต่อสำนักงานบัญชีได้อีก
อ๋อ
โอ้
แปลว่าการที่จะไปจด VAT มันจะต้องดูสถานที่ดูป้ายให้ให้เจ้าหน้าที่เขาพิจารณาเจ้าหน้าที่สรรพากรพิจารณาดูว่าโอเคจด VAT ได้มันมีกระบวน่การที่จะต้องเอาไปให้กับผู้ที่มีอำนาจดู
ใช ใช่ค่ะ เหมือนมันเนี้ยค่ะ อาจารย์มนพดันไปจดบริษัทที่คอนโด
อืมยากแล้วคราวเนี้ย
แล้วขายของออนไลน์ขายหอยแครงเผา
อืมอืมอืม
<laughs> เสร็จแล้วรายได้เกินล้านแปด
หอยแครงเผาอะโดน VAT เหรอมันเป็นสัตว์สิ่งมีชีวิตอ่ะ
มันเผาอะค่ะอาจารย์ เผาแล้วเป็นอาหารแล้วโดนแวตละ
อ๋อมันทำให้สุกแล้วดังนั้นพืชผลทางการเกษตรหรือสัตว์สิ่งมีชีวิตนะถ้าคุณไปแปรรูปหรือแปลงสภาพมันให้มันมีสภาพพร้อมกินนะโดน VAT เลยนะฮะ
อาจารย์ไม่อยากโดนแวตอาจารย์ก็ขายหอยสดค่ะ
หอยสดไม่ไม่โดน VAT โอเคเข้าใจอ่ะ
ค่ะ ทีนี้ก็ขายผ่านคอนโดไงคะช่วงนี้โควิดค่ะทำที่คอนโดปรากฏว่าขายดิบขายดีค่ะรายได้เกินล้านแปดแต่จด
อืม
VAT ค่ะอาจารย์ แล้วไม่ได้เตรียมตัวจดไม่ได้ เพราะสรรพากรไม่รับคอนโดให้เป็นจด VAT ได้ สถานที่ไม่เอื้ออำนวยละ
อืม
คุณต้องไปหาบ้านเช่าเป็นหลังๆเป็นห้องอะไรที่ไม่ใช่คอนโดน่ะ คุณถึงจะสามารถจด VAT ได้เห็นไหมคะมันมีความยากอยู่
อ่ามันมีการใช้เวลาต้องใช้เวลา
อืมแต่ว่ารายได้ของคุณคุณจะรอไม่ได้ถูกไหมคะฉันก็ขายทุกวัน
รายได้พุ่งตลอดนี่ขายดีอะพุ่งตลอดล้านสองแล้วเผลอๆสองสามวันไปถึงล้านแปดคราวนี้คุณจะหลุดแล้วแต่เขาให้เวลาคุณได้ต้องสามสิบวัน
แต่คุณไม่สามารถใช้สิทธิภาษีซื้อแล้วแวต
ไอ้ช่วงสามสิบวันนั้นใช่ไหมที่เกินมาก็ใช้ใช้สิทธิภาษีซื้อไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่และราคาขายของคุณนะคะคุณก็ไม่สามารถไปเก็บ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากคนอื่นได้ คุณต้องรับผิดชอบ
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองโอ้
ยุ่ง
ยุ่งยุ่งยุ่งไม่ไม่แนะนำ
ครับ
วางแผนให้ดี